บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยครับว่า Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจตอนพิเศษสัปดาห์นี้ มีแต่เรื่องให้คุณผู้ชมยิ้มยิ้มฟินฟินทั้งนั้น อีกคู่หนึ่งวันนี้แนบแน่นเข้าไปกว่าเดิม เพราะวันนี้สาวโสดเนี่ยเรียกว่าเป็นว่าที่คุณแม่แล้ว
โอ้โห
อันนี้เป็นหนุ่มโสดสาวโสดจากซีซั่นสิบห้า เอาละฮะทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับต้อนรับสีน้ำกับไมค์ครับ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจ
ตอนที่ออกจากรายการนี้ไปเนี่ยเป็นคู่เดท
ครับ
กลับมาเยี่ยมรายการอีกครั้งนี่คือพาเมียกับลูกมาเยี่ยมรายการเลย <laughs> เป็นยังไงสีน้ำไมค์ความรู้สึกได้กลับมาอีกครั้ง
ครับผม เหมือนได้กลับมาเจอครอบครัวทุกคนแล้วก็นี่เจอคุณแม่คนใหม่
คุณแม่คนใหม่
เจอคุณแม่คนใหม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ดีใจครับเหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าอะไรเงี้ยดีใจมากครับ
วันนี้บรรยากาศสบายๆขึ้นตั้งโซฟานั่งคุยกัน
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะมาลำลึกเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้
เป็นยังไงคะคู่นี้
อ่ะดูภาพกันก่อนเลยดีกว่าว่าเขาเจอกันยังไงสาวโสดคนต่อไป
เชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไม้นะคะ พิธิดาสิริจรค่ะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด รักเราอย่าหยอด ให้เดินมากอดเลยค่ะ
สีน้ำ
ครับผม
คุณเปิดไฟ
โอ้โหนะผมอยากบอกกับน้าว่าว่าเลยนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้
ครับ
เขามารายการนี้เพื่อผมจริง
นั่นแน่แน่
ผมอาถ้าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันไปฟังมันหน่อยเว้ยหันไปฟัง
หันมาลูกหันมาลูกหันมาหันมา
หันไปฟังหน่อยหันมาหันมาลูกหันมาลูก
ตั้งแต่
ยังไง
ยังไงยังไง
ถ่ายรายการมาผม
ยังไง
ยังไง
ผมไม่เคยพูดแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนเลยนะฮะ
เออจริงจริง
ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมพูดกับคุณแค่คนเดียวนะครับคุณไมค์เพราะว่าคุณน่าจะคู่กับผมได้จริงๆนะ
อ่ะ ทีนี้ทุกตัวทุกตัวหันไปฟังทางนู้นหน่อยผู้หญิงจะว่ายังไง
ขอบคุณค่ะ จะรอดูต่อไปนะคะ
เอ
โอเคครับยินดีครับ
อ
และผมก็จะเปิดไฟรอคุณมาปิดถ้าผมไม่ใช่สำหรับคุณนะครับ
ไม่ใช่ แน่
เฮ้ยคุณหน้าตาคล้ายๆกันด้วย
ใช่ แล้วดูดิตัวเตอก็แบบเออ
อุ้ยเดี๋ยวนะจัดฟันเหมือนกันด้วย
เออ
อุ้ย
อ่ะ
ฮะ
เกี่ยวกันเละเทะอ่ะ
โอเค โอ้อย่าเสียเวลาฮะไปเดทกัน
พัวพันพัวพัน ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า
ว้าว สีน้ำเป็นคนที่พิสูจน์ว่า love at first sight นะรักแรกพบนั้นมีอยู่จริงอะไรทำให้คุณมั่นใจอย่างนั้นสีน้ำ
มีจริง
อย่างแรกเลยรู้สึกว่ามันมันถูกชะตาจริงๆเขามาเป็นเป็นเหมือนพลังให้เราทั้งที่เขายังไม่ได้สร้างอะไรให้เราเลยแต่ผมรู้สึกว่าคนนี้เขาเขาแบบเข้ากับเราได้
ไม่แล้วครับคุณคิดไหมว่าจากวันนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องจริงจังยันวันนี้จนคุณกำลังเป็นว่าที่คุณแม่แล้วอ่ะ
จริงๆก็ถ้าช่วงแรกๆไม่คิดไม่คิดว่าว่าเขาจะจริงจังอืมก็ลองศึกษาดูใจกันมาเรื่อยๆเขาก็พิสูจน์ตัวเองหลายๆอย่างว่าเขาอะจริงจังนะอยากใช้ชีวิตคู่อยากอยู่เป็นครอบครัวอยากเริ่มต้นครอบครัวกลับมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
ใช่
ข้อมูลบอกว่าจังหวะขอแต่งงานของคุณนี่
<chuckles>
มีหมามาเกี่ยวข้องเป็นการแต่งงานโดยมีหมามาเกี่ยวข้องในฐานะที่ผมกับคุณอภิสดาเป็นคนรักหมาเหมือนกันทั้งคู่อยากฟังเรื่องนี้จังเลยครับยังไง
ครับผม จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเวลาเราจะไปเที่ยวไหนอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับผมมายก็จะเป็นคนแบบว่าเออเสนอมาไปไปไปคาเฟ่กันปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทริปนั้นน่ะเหมือนมายเขาให้ผมเป็นคนเลือกแล้วผมก็จัดการจัดแจงทุกอย่างแล้วไปวันนั้นผมก็ตั้งใจจะขอเขาแต่งงานวันนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อ่าจะขอกลางคืนแบบแสงฟงแสงไฟอะไรเงี้ยครับผมบนนั้นเลยครับผมปะการลงปะการังปุ๊บปั๊บปุ๊บอะไรเงี้ยแล้วก็กะอย่างนั้นเลย
บนเกาะสวยๆ โอ้โห โรแมนติก
อ๋อ
ยุงเยอะครับไม่เอาดีกว่า
อ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นแบบอ่าเราค่อยคิดแล้วกันค่อยวางแผนใหม่พอตอนเช้ามากำลังกินอาหารเช้าใช่ไหมแล้วผมก็มองท้องฟ้าไปเออเราภูมิใจว่าเออเราเป็นคนเลือกสถานที่นี้นะแล้วเขาก็
อ่า
happy ด้วยอะไรเงี้ยมองไปมองมาเจอหมาเป็นครอบครัววิ่งกัน สามสี่ ตัวเฮ้ยเธอ
เจอครอบครัวหมา
เจอครอบครัวหมาครับนะ
ฮะ
ผมก็เลยเธอ
มันมีความสุขมาก
แต่งงานกันเถอะ
แล้วตอนนั้นเราคิดว่าพูดจริงหรือพูดเล่น
คือมา พูดพูดเล่นคิดว่าพูดเล่นก็แบบคือพูดเล่นหรือเปล่าเพราะว่าเรากำลังอินกับบรรยากาศดูหมามันลงไปว่ายน้ำเดินขึ้นมา
ใช่ คุณขอแต่งงานเป็นเรื่องพูดซีซัวไม่ได้
ครับผมแต่ว่ามันอาจจะเป็นดูดูเหมือนเล่นตลกแต่ใจผมอะคืออยากขอเขาอยู่แล้วเราไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วแบบไม่ได้รับผิดชอบหรืออะไรเงี้ยเราเราอยากเราอยากอยู่กับเขาอยู่แล้วครับน้า
อ่า อืม ก็เกิดงานแต่งงานระหว่างคุณสองคนเกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับน้าครับ
จนวันนี้ว่าที่คุณแม่อายุครรภ์กี่เดือนแล้วฮะ
ประมาณแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะ
อีกเดือนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
คุณแม่เนี่ยว่าเห่อลูกแล้วคุณพ่อเนี่ยเห็นว่าโอ้โห
อีกอีกไม่นานครับ
<laughs>
เห่อในเห่อเลย
เฉอเลย
ยังไง
เออเออมาก
คือ
วินาทีที่เห็นภาพอัลตราซาวด์ลูกในความรู้สึกคุณ
โอ้โฮ ดีใจถึงขั้นอยากจะไปซื้อเตียงซื้อเสื้อผ้าเตรียมให้ลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าไมค์ก็จะเบรกไว้ว่าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเขายังเขายังไม่ให้ซื้อ
อืม อืม อ่า
ใช่ก็เลยต้องอาใจเย็นก็ใจเย็น
แล้วตั้งชื่อยังอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ๋อมีชื่อให้น้อง
นี่ตั้ง
ใช่ครับผมใช่ครับผมชื่อน้อง
แล้ว
ผู้กัน
พู่กัน
น้องผู้
อ๋อ
ชื่อน้องพู่กัน
กันสีน้ำ
พ่อชื่อสีน้ำลูก
<chuckles>
พ่อคนตั้ง
ชื่อผู้
ใช่
นี่
การ
ครับผมใช่ครับผม
เขาเป็นคน
อ๋อ
เอ้ยน่ารักนะ
ตั้งเขาเอง
อ่ะนี่ลองมาดูนะฮะเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้มือนะนิ้วมือห้านิ้ว ดีมากโอเค
วันนี้เราก็จะมาดูของใช้ต่างๆนานาให้ลูกรักของเรานะครับผม
นี่คือ list รายการทั้งหมดนะคะ ของซื้อของ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ก็เอาน้องนอนบนนี้ไง แล้วก็อาบน้ำที่น้ำสีอะไร
สีชมพู เราไม่ได้ลูกสาวต้องเอาเน้นชมพูไว้ก่อน
อันนี้นะ
เออ ชอบเซตนี้กับทุกคน จัดดิ พ่อมันอยากได้ต้องได้
คุณดู ผมบอกเลยว่าถ้าดูแบบนี้ไม่กล้าฝากชีวิตด้วย
ครับผม
แต่จริงๆแล้วสีน้ำจริงจังกับเรื่องครอบครัวเรื่องเมียเรื่องลูกมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้อยากใช้โอกาสพิเศษ ในวันนี้
ครับผม
มอบอะไรให้กับมายเป็นที่ระลึกในวันพิเศษแบบนี้หน่อยไหมครับ
อ่า วันนี้ผมมีเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นให้กับผู้หญิงคนนี้ครับผม แต่งให้รายการนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ on air เลย
ครับ
ครับผม ภูมิใจนำเสนอมาก ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟัง ให้ลูกด้วยนะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพลงเจ้าหญิงทุกฤดูนะครับ ผมตั้งใจมอบให้กับผู้หญิงคนนี้ ไม่ว่าจะผ่านไปฤดูไหนก็อยากจะให้เขาเป็นเจ้าหญิงในใจผมตลอดไปนะครับ ฤดูหนาวผ่านไปฉันยังคงสับสน ฤดูฝนผ่านมาเติมเต็มชีวิตใหม่ จากวันนั้นยังจำได้ดีขึ้นใจ ในวันที่ฟ้าใหม่ ได้มีเธอ กาลครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันนี้ สุดแสนโชคดี ได้มีเธอเข้ามา ขอบคุณเวลา ขอบคุณโชคชะตา ที่พาให้เราทั้งสองได้เจอกัน ถึงแม้บางครั้งฉันอาจดูไม่โต ชอบทำตัวงอแงให้เธอโมโห และแม้หลายครั้งเธอก็ชอบขี้โม แต่เธอก็โม ได้น่ารัก ฉันมีความสุข เหลือเกิน ที่ฉันได้มีเธอนั้นเดินเข้ามา เธอทำให้รู้ว่า จะฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูไหนก็ไม่เปลี่ยนใจ โอ้โห ฉันมีความสุข จริงๆ เพราะเธอนั้นคือเจ้าหญิงและไม่เปลี่ยนไป อากาศจะเป็นไง จะร้อนจะหนาวมืดค่ำยังไงก็รักเธอ อุ้ยร้องไห้เหรอ อุ้ย
ว้าว ว้าว
มีน้ำตา
ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเรานะครับแล้วก็คุณสองคนเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเรานะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ ครับผม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนในรายการครับ
สวยงามมาก ขอบคุณค่ะ
สีน้ำและไม้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมแหละครับ ว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องให้ยิ้มยิ้มกันตลอด
เมื่อกี้มีมีน้องอยู่ในท้อง
อ่า
แล้วคู่นี้ล่ะ
ทีนี้ คู่นี้ออกมาเป็นตัวตัวเลย แต่จะเล่าก่อนว่าคู่นี้มีความน่าสนใจก็คือว่า ผู้หญิงเนี่ย มาตามผู้ชายในรายการ ผู้หญิงรู้ว่าผู้ชายจะมารายการนี้มาออดิชั่นดักรอเลย
เฮ้ย
ซึ่งยากกว่านะ
ยาก
และในที่สุดลงเอยกันตอนนี้ลูกสองแล้ว โอ้โห เรียกว่า super story เลย เจอกับข้าวสองคนเลยกว่าครับ ต้อนรับวีและข้าวผัดครับ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
เมื่อกี้นะเกริ่นไว้
ฮะ
น่าสนใจมาก ว่าคุณมาออดิชั่นเพราะว่ารู้ว่า คุณวีจะมา
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอาอย่างนี้ ก่อนที่จะให้เล่าอะไรกันลองดูภาพวันนั้นกันก่อนมาดูกันหนุ่มโสดคนต่อ
อ่ะค่ะ
เชิญ
ไป
เออไง
อ้าวแนะนำตัวสาวๆรู้จักคุณเลยครับ
안녕하세요
ฮะ
เย้เดี๋ยว
โอ้ยเศร้าๆดิเซฟหลายเลยเว้ย
เสียบเลย
เอ้ ย เราอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวสาวๆรู้จักคุณหน่อยสิครับ
ได้
สวัสดีครับชื่อวีครับผมวาริสถิตชวคุณ ถึงผมจะไม่หล่อนะครับ แต่ยังไงผมก็มีอะไรดีกว่าคนหล่อคนอื่นเขาเยอะ
ข้าวผัดครับต้อนรับสู่
ค่ะ
เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ครับ
ค่ะ
ดีใจที่คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ
ค่ะ
ทำไมคุณเปิดไฟ
หนู เคยเห็นเขา
ฮะ
เคยเห็น
อ่ายาวแล้วต้องนั่งไอ้ต้องนั่งฟังแล้วยาวแน่ คุณ
แอบ
คุณเห็นแถวไหน
เคยเห็นเขา
แอบชอบมาเกือบปีแล้วค่ะ
ฮะ
คุณเคยเห็นเขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณเคยเห็นเขาแล้วก็แอบชอบเขามาเกือบปี
เอา
ใช่ค่ะ
นี่เลยเป็นเหตุผลที่คุณมาสมัครรายการนี่เหรอฮะ
เอา
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาจะมา
รู้จากเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วคุณสองคนเจอกันได้ยังไงฮะ
เจอกันในที่เที่ยวค่ะ
จำได้แค่นี้ว่าเคยชนแก้วกันอยู่
แน่ เดี๋ยวชนแต่แก้วใช่ไหมอย่างอื่นยังไม่ชนกันนะ
อืม
เอาละจับตาดูการตัดสินใจครั้งนี้ครับดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
เชิญค่ะ
ครับ
ข้าวผัด
ค่ะเอาจับมือกันไว้จับมือกันไว้
คุณต้องบอกอะไรกับเราหน่อยสิครับ
ค่ะสอนบุญ
คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้
คุณช่วยจ่ายค่าที่เราเป็นสะพานวิวาคุณด้วยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
คุณรู้สึกยังไงฮะนอกจากตื่นเต้น
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดไฟเราไว้อะไร
มันคุ้มค่าการลงทุนไหมคุณลงทุนตามมาดักเข้าถึงที่นี่เลย
ถือว่าคุ้มค่ะ
ถือว่าคุ้มเลยนะฮะเอาละฮะเพราะนั้นผมเชื่อว่าข้าวผัดจะเป็นแรงบันดาลใจนะฮะคุณแอบชอบใครสืบว่าเขาจะมารายการเราหรือเปล่าแล้วมาดักรอนะฮะคุณอาจจะโชคดีเหมือนเธอแต่ถ้าเกิดคุณโชคร้ายคุณจะอายคนทั้งประเทศเลยนะฮะเพราะนั้นไปไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้
นั่นก็คือเรื่องราวของวีและข้าวผัดในวันที่เจอกันครั้งแรก
ค่ะ
มาถึงวันนี้วีกับข้าวผัดก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้ว
ครับ
นี่คนโตชื่อน้องอะไรฮะ
น้องอาเธอร์ครับ
อาเธอร์สนมากนะฮะ
สุดๆครับ
โอเควิ่งกันไม่หยุดเลยทีเดียว
น่ารักมาก
อยากเห็นเหลือเกินว่าถอดถ่านออกตรงไหนเนี่ยอาเธอร์ เติมน้ำมันนะอันนี้กี่ขวบอาเธอร์
ขวบสี่เดือนค่ะ
ขวบสี่เดือนขวบกับสี่เดือน
แล้วอีกคนนะคะ
สองเดือนกว่า
อ๋อเพิ่งคลอด
ใช่ค่ะ
นั่นชื่อน้องอะไรครับ
วันย่าค่ะ
อ่ะ วันนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้วนะฮะกลับมาอีกทีตอนนี้มีลูกมาวิ่งเล่นบนเวทีแล้ว วีคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงนี่ครับคือปกติผมเป็นคนที่ เนี่ยมันเคยคบมารู้ๆอ่ะเพราะผมแป๊บเดียวผมก็ เลิกแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ยาวขนาดนี้
คุณก็ไม่ได้จะจริงจังอะไรกับชีวิตคู่สักเท่าไหร่ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณเปลี่ยนไปยังไงวี
เอาเรื่องเที่ยวเบาลงเยอะสุดแล้วครับ
ฮะ
ยังไงอยากรู้ว่าทำยังไงถึงหยุดผู้ชายคนนี้ได้เราทำยังไง
เขาก็จะเห็นแก่ความดีของเราแหละค่ะ
คือถ้าเป็นผู้ชายแบบนี้ถ้าเราไปพูดว่าเธอจะไปเที่ยวทำไมหรือบ่นบ่นได้ไหม
ได้
อ่ะบ่นได้เหรอ
ไม่ได้บ่นนะด่ายันพ่อ คือจากที่ว่าเที่ยวทุกวันเหมือนก่อนมันก็อาทิตย์หนึ่งในนี้ก็มีแค่ครั้งสองครั้ง
อืม
ไม่ไปเลยก็มีครับแล้วแต่อารมณ์ครับช่วงนี้
ความรู้สึกในการ
ผมเกลียดที่สุดก็เวลาเพื่อนโทรมาเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยกูไปข้าวสารด้วยวันนี้เจอกันไอ้อย่างเงี้ยผมบอกให้ไปก่อนนะไอ้นี่มองหน้าแล้ว นั่นแหละจะทำให้ผมแบบไอ้นี่ แล้วกลับมาโดนตบแน่เลยวันนี้
คู่หมู
<laughs> นี่ตั้งแต่คุยบรรดาคู่รักที่เกิดจากรายการ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ผมว่าคู่นี้ชีวิตจริงสุดเลยนะ
นะ
เป็นคู่ผัวเมียชีวิตจริงสุดเลยนะ ได้กลับมา
ค่ะ
เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ อีกครั้ง ข้าวผัดอะไรคือสิ่งที่คุณคิดถึงที่สุดครับ
เอ่อ คิดถึงบรรยากาศที่แบบว่า เราได้เดินมาจุด มาถึงจุด ๆ นี้ด้วย ด้วยกันน่ะค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วคิดถึงตอนที่แบบจับมือเดินมาด้วยกัน แล้วก็ในอนาคต ปัจจุบันยังไงก็ <chuckles> มันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาถึงตอนมีลูกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ <chuckles>
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกคู่รักคู่หนึ่งเจอกันในรายการนี้
Oh my god <chuckles>
จับมือเดินขึ้นบันไดและสุดท้ายวันนี้กลับมาพาลูกมาวิ่งเล่นบนเวทีเดียวกันที่พ่อแม่เคยเจอกันจดจำช่วงเวลานี้ไว้นะครับและที่สำคัญก็คือคุณเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเราครับขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนในรายการนะครับวีและข้าวผัดครับขอบคุณมากคร
ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ับ